ก่อนขัดนะครับเนี่ย หลอดจะเหลืองๆโคมจะเหลืองๆนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน วันนี้อยู่ร้านชิดอะไหล่ยนต์วันนี้ มาเปลี่ยนไฟ ไฟตัวเดิมมองไม่เห็นเลยนะครับวันนี้ มาจัดหนักเลยครับ สี่ดวงหกดวง เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แสบตาเลยนะครับดู เดี๋ยวต้องปรับไฟลงอีกนิดนึง พอดีก่อนก่อนเปลี่ยนไม่ได้ถ่ายไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันมันสว่างแล้วแสบตามากเลยตอนนี้ อันนี้ช่างชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับจัดให้ ตอนนี้กำลังปรับระดับไฟอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปแทงตาคนอื่นเขา นี่กำลังกำลังปรับระดับอยู่นะครับ แต่ยอมรับว่าสว่างมากนะครับ นี่ครับหลอดไฟเยอะมากเลย เลือกเลยว่าจะใส่ตัวไหนครับ ก็เลือก แอล อี ดี มาใส่ให้นะครับ อันนี้ยังเปิดไม่ครบนะครับเปิดแค่ไฟตัดหมอกก็ แสบตาแล้วนะครับ โอเคครับฝากไว้แค่ตอนนี้นะครับผมกับร้านชิดอะไหล่ยนต์นะครับกันในช่อง Technician Channel นะครับสวัสดีครับ ก่อนขัดนะครับเนี่ย หลอดจะเหลืองๆโคมจะเหลืองๆนะครับ ส่วนโคมนะครับโคมมันจะเหลืองนะครับ โคมไฟมันเหลือง จะแก้โดยวิธีการ ขัดนะครับ ขัดโคมใหม่ให้มันใส ตอนนี้ใสเลยเนาะ แป๊บเดียว
น้ำยาขัดไฟครับ ตัวนี้ใส่เลยลองเทียบกับข้างนู้นนะ
ใสมากเลยตอนนี้ น้ำยาขัดไฟนะครับ
ใช่
ใส่ไปแป๊บเดียวใสเลย แต่ต้องขัดนะครับ แตกต่างกันนะครับ ด้านนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ จะเห็นเหลืองๆนะครับ อันนี้คือก่อนขัดนะครับ พอขัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูใสเลยมองเห็น
แต่พวกนี้จะอยู่ประมาณสามเดือนมันก็เริ่มหมองก็ต้องกลับมาขัดใหม่
ข้างใน อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันเก่าพลาสติกมันเก่าตามปี เออแต่ทำให้ใส่ได้อะ
โอเค โอเค นี่ครับ ในวิธีการทำให้มันให้โคมมันใสนะครับ
ใช่
โอเคครับผม ใช้เวลาขัดไม่ถึงไม่ถึงนาทีเนาะ
อันนี้แค่เราเอ้าเติมน้ำยาไปไหนล่ะ
ขัดไม่ถึงนาทีนะ ก็ ก็เริ่มเงาแล้ว ก็เริ่มใสแล้ว
อันนี้แค่รอบเดียวต้องขัดสองรอบ แต่รอบ
ทาน้ำยาก่อน แป๊บเดียวใสเลย แน่นอนจริง ใสแล้ว โครเมียมมันก็ปั่นได้นะครับ โครเมียมเนี่ยก็ใสเลยเดี๋ยวดูเลย เงาเลยครับ เงาเลย สะท้อนแสงเลยครับ แน่นอนจริง ขัดเสร็จแล้วครับ แจ่มกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก่อนหน้านี้จะเหลืองนะครับ ตอนนี้มองเห็นโคมด้านในแล้ว มองเห็นหลอดด้านในนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเหลืองมองไม่เห็น อันนี้ใสปิ๊งเลยนะครับ สว่างกว่าเดิมเยอะมากครับ แสบตา รถคันหน้าต้องด่าแน่นอนนะ ถ้าเจอลักษณะนี้ โอเคครับผม